ไหนเจลเม็ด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 
โอ้ โอ้ เราเป็นคนนอกเราต้องแบบน้อยหน้าเขานิดนึงไม่เป็นไร สบายเหรออะไรบ้างมึงจะถ่ายอะไรนักหนากูพักผ่อน
มาทำอะไรเนี่ย
ฮะไม่รู้เอาจริงป่ะนี่คือเรื่องจริงของผมนะผมไม่รู้จักคอนเทนต์เลย เอ้ยควายเหมือนถึงควายเอ้ย เหี้ยเหี้ยจริงๆทีมกูอ่ะ
ดูบ้านก่อนดูบ้านก่อน
หรือว่ากระเบื้องนี่จากเบ
เบลเยียม
ยำ อะไรวะคือเรามาทำอะไรวะบัง
มานอนบ้านเขารู้แค่นี้
เอามาแล้วบ้านเขาโฮมสเตย์บ้านเขาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่
บุกเลย
กิจกรรมก็จะพาชมสวน
ที่ สมมติว่าใครที่มาพักนี้ก็จะแบบ
ก็มีกิจกรรมร่วมในการทำอาหารพื้นถิ่น แล้วก็คือกิจกรรมตกเบ็ด
ให้เชื่อพี่กัน
ตกปลา
ใช่ใช่ห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ใช่ อยากให้มาอยู่หลายวันเนาะเพราะว่าเราจะมีลานวัฒนธรรม
โอ้
ก็จะมีลงพาแรงด้วยกันนะ
ลงพาแรงคืออะไรนะครับ
พาแรงก็คือทานข้าวเย็นแต่เราจะมีการแสดงให้ดู
อ๋ อเช่นแบบลำ
ใช่แต่
คุณพี่ลำได้ไหมครับ
รำได้ทุกคนในที่นี้รำหมด ก็เป็นทั้งนางรำเป็นทั้งแม่ครัวทำเองหมดเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งรอก็ได้ครับ
จ้า
ผมอยู่นี่เกะกะ ถึงขั้นตอนแบบอาหารที่มื้อแบบมื้อโปรดแล้วครับกบยัดไส้แล้วก็ใส่ไม้แบบบ้านๆเลย อ๋ออย่างนี้เลยครับแค่นี้เลยครับแล้วก็
ไงลองชิมดูเอามือจิ้มก็ได้
เอาจะผ่าขมิ้น
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้สุกแล้ว
อัน นี้ลองทดลองมันรสชาติมันจะได้ไหมก็เอา เราปรุงดู
เอามาคั่ว
คั่วก่อนแต่ถ้าหมักเข้าไปมันจะอร่อยก็ดี
อร่อยอร่อยตามนี้
ไอ้ที่มึงกินคือกบไอ้แม็ก
ฮะ
เอาลองชิมดู
อะไรนะ
ที่มึงกินไปคือกบอะไร
ไม่ใช่ไก่
<laughs> กบ
จริงเหรอ
กบ
เครื่องในกบ
มันสุกแล้ว
คุณพี่ผมเสียทรงแล้วผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
อร่อยปะ
อร่อยถ้าเราไม่รู้อ่ะมันคืออาหาร
อร่อยเพราะเขาหมักเขา
ภาคอีสานนี่คือกบนี่คืออาหารอีสานนี่คือมันอร่อยมากเลยสำหรับพวกเขา
ช่วย
แล้วเมื่อกี้กูถ่ายไม่ทันกูอินเสิร์ตกบอยู่มึงก็กิน
มึงทันแล้วมึงทันแล้ว
จริงๆถ่ายไม่ทันจริง
ลองดูอร่อยไม่เป็นไร
มีเนื้อกบ มีขากบที่เราสับใส่
อร่อยเว้ยมันอร่อยจริงแค่แบบอย่าไปนึกมีถุงมือไหมครับเดี๋ยวผมขอยัดสักตัวสองตัว
อ๋อถ้ามีถุงมือคือกล้าจับแล้ว
มีหมดเลยกูเป็นคนไปจับมากบอะ ไม่ทันนะดิ ถ้าไม่เชื่อไปดูในถังนั้นอ่ะผมจับผมไว้ในถังเป็น10ตัวเลยคืออาจจะงงนะว่าทำไมผมไม่ถามชื่อพวกพี่เบี้ยวเพราะว่าถามไปผมจำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเยอะมากเราจะใช้เรียกว่าพี่คนสวยแล้วกันคุณพี่มันจะดิ้นมากครับ
มันสุกแล้ว
มันนุ่มมากเลยอะ มันผิวสัมผัสมันบอกมันพูดยากกับผิวสัมผัสมันลื่นด้วยมันลื่น
ถ้าทำอย่างนี้ได้ไปออกวันเดอร์ฟูลได้เลย
เด็กๆคือคนคอมเมนต์ในเพจน้องมาเยอะมากเลยว่าให้ไปออก What the Food ไปโชว์ฝีมือเขาหน่อย
เปลืองการ์ดมึงถ่ายอ่ะกว่าจะพูดกว่าจะถ่าย
อีบังมึงต้องทีมกูดิ
เออว่ะ
เมื่อไหร่ที่เป็นแบบ mystery box อะไรนั่นอะเป็นงูเห่างูอะไรพวกเนี้ย ติดต่อผมมาเลย What the Food เดี๋ยวผมไปทำงูมันน่ากลัวตรงไหนวะจริงน่ารักจะตาย
เดี๋ยว พูดว่าจะไปไหนต่อนะแม็กพูดให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องคัดแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
<laughs> ยี่กูอยากให้โปรดิวเซอร์ตบอ่ะเร็วส่งเร็วส่งเร็ว
ก็กูส่งแล้วตะกี้มึงจะอะไรมึงจะยิงเหรอกูส่งแล้วอ่ะกูส่งแล้วก็นี่ไงรถอีแตนมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลาไปหาปลามาเป็นอาหารกินปลาอะไรอร่อยสุดนะครับ
ปลาจระเม็ด จระเม็ด
ไอ้บางออกรถไปซื้อปลาจระเม็ดโยนบ่อดิ อุ้ยสบายตามากอ่ะเหมือนแบบเด็กได้ออกมาเล่นแล้วโอ้โหไอ้บางมึงวางกล้องเลยแล้วมึงจับราวเลย
เปลี่ยนเกียร์ใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่
ก็ลำบากนิดนึง
สร้างความลำบาก
วิถีชาวบ้าน
สร้างความลำบาก
ปกติถนนหลักก็ไปได้
เอาไปที่ทางลัด ไปเราถึงบ่อแล้วครับคุณแม่บ่ออยู่ไหนครับบ่อปลาอยู่ไหนครับ
บ่อปลานู่นน่ะข้างหน้ามองไปเห็นเลยค่ะ
มันเลอะเลนไอ้หำ
ถ้าผมตกไม่ได้ผมจะกระโดดลงไปตะครุบแล้ว
ระวังเด้อระวังเอา
ระวังเด้อระวัง
อันนี้จะมีปลาบึกตัว10 กิโลก็มีนะคะ อู้
จระเม็ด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 
โอ้
กลัวปลากลัวปลา
นี่ปลาจระเม็ด
ผมก็ได้เหมือนกันผมก็ได้เหมือนกันผมได้ปลาอะไรวะเนี่ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียน
เขาได้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ไม่เราเป็นคนนอกเราต้องแบบน้อยหน้าเขานิดนึงไม่เป็นไรคืนได้บอกว่าปลาไปคืนได้บอกว่า
คืนยังไง
มันเล็กเกิน
มึงคืนอย่างนั้นอ่ะนะ มึงปลดก่อนดิค่อยคืน
ตัวเล็กก็คืนซะ
ปลด
ปลาตะเพียน
คุณพี่ปลดให้หน่อยครับ
ทำไมไม่มีฝีมือเลย ฝีมือไม่มีเลย
ดูอาจารย์
ดูอาจารย์ดูอาจารย์
เต็มเลยนะโทรศัพท์เต็มเลยนะ
กันน้ำรุ่นเนี้ย กันน้ำอยู่
ยังหนึ่ง
พูดสิ
สอง
พูดดิ
จระเข้อีกแล้ว อันนี้ฝีมือไม่ดีเลย
โอ้โห แม่
ไม่ผมโดนแกล้งหรือเปล่า
ดูไว้นะว่าการตกปลาที่กินได้คืออย่างนี้
ไม่ผมเน้นปลาสวยงาม
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
ไอ้นี่เวลาทอดไปกินได้ทั้งตัวปะ
ได้
ไม่ได้นี่กินได้ทั้งตัว เอาเว้ยตัวใหญ่เว้ยรอบเนี้ย
เอาขึ้นได้ไหม
โอ้โห ตัวใหญ่โอ้โห เนี่ยปลาบึก
มันคือยังหลายเนาะ
คุณพี่ผมมันตัวเล็กปล่อยได้ไหมครับ ตอนนี้ที่ผมตกคือเอาตัวเล็กปล่อยตัวใหญ่ไปกินเอาไปทำอะไรกันดีครับคุณพี่เมนูวันนี้
คนนึงวันนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาว
มะนาวก็อร่อย
ครับ
แล่เนื้อแล้วหั่นลวกจิ้มก็อร่อย
อ๋อลวกจิ้มก็อร่อย ไปได้ปลาแล้วทุกคน 4-5 ตัวเดี๋ยวกลับไปทำอาหารกินที่บ้านเดี๋ยว
เอาฮะกบอ่ะ
ก็ไปกินกบแล้วไอ้นี่อีกมื้อนึงไงนี่เผื่อทุกคนผมตกให้เผื่อทุกคนครับอิ่มแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง มากินข้าวกัน อันนี้คือวุ้นหมาน้อย อันนี้คือต้มไก่ใส่กล้วยหยกกล้วย อันนี้ปลาโป๊แตกจาระเม็ดเอ้ยปลาจาระเม็ดต้มโป๊แตก อันนี้คืออะไรครับ
ไหนครับ
อันนี้ครับ
ป่นไก่
ป่นไก่ อ๋อป่นไก่ใส่มะม่วง อันนี้ก็คือน้องกบยัดไส้
บางอย่างต้องใช้มือนะถึงอร่อย
อ๋อ นี่มีซอยจุ ไปละผมไปละ
กินเยอะเนี่ยมึงอะเป็นคนกินเยอะ
อเล็ดบอก
ขอดูนะเอาพี่โอ๋ นี่วุ้นหมาน้อย ผมบอกว่ารสชาติมันแบบ ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมแล้วก็แต่มันอร่อยนะ มันอารมณ์มันแบบผมเป็นคนกินผักยากเรื่องของเรื่อง แต่ว่ามันแซ่บ <coughs> มันแซ่บมากเผ็ดนิดๆหน่อยๆ
กินได้ไหมคะทานได้ไหม
ได้ครับกำลังเริ่มทานเลยครับทีเด็ดเลยอันนี้ไก่บ้าน
ไอ้บางจะกินกบ
อร่อยมากเลยคุณแม่แกงไก่อร่อยมากเลยครับ
ไม่ได้
ปลานี้ใครตกอ่ะ
<laughs> ถามได้กูสิวะ
ตัวที่พี่เขาตกนะ
กูตกได้
อร่อย
ปลาจาระเม็ดอร่อย
ปกติ ลองเลยมั้ยนะ
นี่ต้องอร่อยแน่เลยคือแบบมองก็รู้แบบต้องอร่อยแน่แน่แน่ๆ ว่าค่ะเด้อดีจัง ที่เรารู้สึกอร่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้กินอาหารอย่างนี้มันพื้นบ้าน ในเมืองเราก็เป็นข้าวราดแกงไข่พะโล้แล้วก็เห็นทุกวันถูกไหมแกงไก่เขียวหวานอะไรเงี้ย เราไม่เตือน นี่คือกบธรรมดาเนี่ยอร่อย ไปครับเดี๋ยวพี่บังได้กินข้าวด้วย เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ
เดี๋ยวให้หมดก่อน
โทษครับทุกคน โทษครับเดี๋ยวด่ากูเรื่องไหวอยู่เดี๋ยวให้พี่ยัดวางกล้องแล้วก็ชมบรรยากาศการกินแบบ พื้นบ้านกันดีกว่าครับ นี่คือเวลาดึกครับแม่ๆก็มาทำข้าวต้มมัดเพื่อไปตักบาตรตอนเช้าทำไมคนที่นี่ถึงตักบาตรข้าวต้มมัดอะครับ
ของเรามันมีที่มาที่ไปเนาะมันจะเป็นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาภาษาบ้านเราคือวันเข้าประดับดินเนาะ
ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
เขาจะใช้ขนมต้มมัดหรือขนมเทียนเป็นหลัก
อ๋อ
อันนี้คือที่มาที่ไป แล้วทำไมถึงมัดก็มีที่มาที่ไปว่า เวลาเขาเอาไปวัดเขาจะไปเส้นบรรพบุรุษเป็นผีบรรพบุรุษเขาจะโยน
อ๋อโยน
อันนี้คือ story ของสมัยก่อน
ผมขอลองทำได้ไหมครับ
ได้เลย
ผมอยากลอง กล้วยวางข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน ก็จะใส่ถั่วด้วยใส่ถั่วลิสงด้วย
อ๋อครับถั่วลิสงที่ผมหยิบกินกันตอนเย็นๆดีนะไม่หมดแล้วก็ห่อเลยเหรอครับ
ห่อเฉลียงหน่อยนิดนึง อันนี้ตำมันจะเป็นก้านกล้วย
อ๋อถ้าตำมันจะแน่นใช่ไหมครับมันจะสวย
มันจะสวยมันจะหักมุมสวย
ดูซิของเราสวยไหม
มันเหมือนก้อนอะไรวะเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่กล้าวางลงไปเลยเอาจริงไม่กล้าวางเลยเหมือนแบบ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ชิมอันนี้แหละ
อ๋อได้ผมจองไว้เลยอันนี้ ผมตื่นกี่โมงครับให้ผมตื่นกี่โมงครับ
กว่าจะทำภารกิจเสร็จเนาะเอาอย่างนี้จะตื่นกี่โมงก็ได้แต่ว่าเวลาออกไปวัดคือ6:30 ทำเวลาแล้วกัน
อ๋อ งั้นเราตื่น 6:20
เพราะว่าเชื่อว่า <laughs> จะไม่ได้ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนเลยเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า ตี 5:30แล้วกันครับ ตี 5:30เราต้องพร้อมเลยไป
พูดง่ายๆว่าให้ออกไป6 โมงเหอะ
ครับ
เอาเลยครับเอา
ไอ้ยัดมึงตักบาตรมาแล้ว
จับ
เอาเร็ว ผมจะบอกว่ามาอยู่ที่บ้านพักโฮมสเตย์วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็มาเหมือนว่าอะไรวะมาวันเดียวแล้วเดี๋ยวจะลากับคุณแม่นะครับเพื่อกลับบ้านจะบอกทุกคนว่าประเทศไทยเที่ยวได้แล้วครับอยากให้ทุกคนเที่ยวในประเทศไทยครับ
แค่นี้
ทำไมอ่ะก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับคุณแม่
ก็ได้ดิ
จะบอกว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์กับ inbox มาว่าที่ประเทศไทยมันมีที่ไหนแบบเป็นธรรมชาติท้องถิ่นบ้างแบบแนะนำผมหน่อยเพราะว่าพวกผมชอบไปเที่ยวสไตล์อย่างนี้นะครับครับลาแล้วครับสวัสดีครับ
แค่นี้